ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลก ร่วมงานบุญครั้งประวัติศาสตร์ ในพิธีผูกพัทธสีมาปิดทองประดิษฐานลูกนิมิต อุโบสถวัดพระธรรมกาย Bavaria สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี มอบลูกนิมิตเอกและตั้งมงคลนามว่า แก้วบรมจักรพรรดิรัตนสีมา Bavaria ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ สอบถามข้อมูลการเดินทางและการร่วมบุญได้ที่ประเทศเยอรมนีโทรศัพท์ บวก สี่เก้า แปดสองสามหนึ่ง เก้าห้าเจ็ดสี่ ห้าสามศูนย์ ประเทศไทยโทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ และประสานงานได้ที่ภาคแก้วจักรวาล เสา เอ็ม สิบ สภาธรรมกายสากลในวันอาทิตย์ ร่วมเดินทางและรับบุญใหญ่ที่พลาดไม่ได้นี้พร้อมๆกันนะครับ